ผู้อยู่เบื้องหลังรายการโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับอยู่ในแวดวงเดียวกัน
ใช่
ครับแล้วแล้วแล้วเป็นยังไงครับว่าทำงานก็
ก็คือ ก็คือทำทำงานก็คือเอ่อเช้าออกกองใช่ไหมพี่ก็คือหมายถึงว่าตื่นแต่เช้ามืดอย่างเงี้ยการพักผ่อนเราก็ไม่พออยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
แล้วพอตกเย็นเรามีห้องคิวห้องตัดมันต้องเข้าเลย
ครับ
ก็คือต้องต้องไป edit edit เพื่อที่จะออกอากาศให้ทันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีตัดยาวเลยเถิดไปถึงตีตีสองตีสามอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ โอ้
นอนกับพื้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีเรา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 ก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรไปเนาะก็คือนอนปูพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็
อืมอืม
ควบคุมโดยที่เอ้ยเอาเอาฮู้ดมาใส่แบบเสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีมันมันก็หนาไม่พอที่กับอุณหภูมิห้องที่เขาเปิด
อ๋ออ่าฮะ คือห้องตัดต่อเนี่ยบรรยากาศจะเหมือนกับตู้แช่ปลานะฮะ
ใช่
ถ้าใครรู้จักหรือเคยอยู่ห้องเย็นมาก่อนเนี่ย
<laughs> เหมือนติดลบแบบ
อากาศจะใกล้เคียงกันมากเลยเพราะว่าเครื่องมือทางทางเอ่อการผลิตรายการโทรทัศน์เนี่ยเขาจะต้องไม่มีความชื้นอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็ต้องเรียกว่าค่ำไหนนอนนั่น
แล้วแล้วแล้วจากนั้นก็คือใช่ค่ำไหนนอนนั่นแล้วก็พอจะกลับบ้านอีกทีก็ ตีสามขับรถแบบสลึมสลือแล้วร่างกายเรากลับไปก็ไม่อาบน้ำอ่ะเพราะมันอยู่ในห้องแอร์มันทั้งวันแล้วเหมือนกับว่า
ใช่ อืม
ก็คือกลับไปนอนเลยล้มตัวลงนอนแล้วก็แบบมันมันก็แสบแสบจมูกบางทีการการนอนของเราแต่แต่ละคืนอ่ะ ไหนไหนก็จะง่วงแล้วใช่ไหมพี่แล้วก็แบบเฮ้ยมันฝืนนะแบบมันมันหายใจไม่ออกจมูกตันไปข้างหนึ่ง
ครับ
คือหายใจไม่ได้เลยก็คือ
เป็นหวัดไหมตอนนั้น
มันมันไม่ได้เป็นหวัดก็คือพอเราออกมาอากาศที่อุณหภูมิปกติจากเดิมที่เราอยู่เย็นๆใช่ไหมคะแล้วก็มาอุณหภูมิปกติอย่างเงี้ยร่างกายเราปรับตัวไม่ทันมันก็คือตื้อแล้ว
ครับ อ๋อจะมีน้ำมูกออกมา
มันจะตื้อหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกตันไปข้างหนึ่งแล้วก็พอกลับไปนอนจะนอนก็ไม่ได้เหมือนเหมือนหลับหลับไม่เต็มตาค่ะหลับหลับตื่นตื่นแล้วบางที
อืม ครับ อืม
ใต้ตาเนี่ยจะเขียวเลยเพราะว่ามันนอนไม่ได้เฮ้ยทำยังไงดีแล้วก็รู้สึกว่ามันเหม็นน่ะ หายใจแล้วมันเหม็นในโพรงจมูกแล้วก็ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่า
แถวบ้านแซวบอกว่าเหม็นขี้มูกตัวเอง
เหม็นเหม็นบางทีบางครั้งก็ได้กลิ่นบางครั้งไม่ได้กลิ่นเลยแบบมันเหมือนเหมือนประสาทสัมผัสตรงรับรู้ตรงเนี้ย
มันดื้อไปเลยนะฮะ
ไม่รับรู้เรื่องเรื่องกลิ่นบางทีก็เหม็นมากแล้วก็ต้องต้องไปล้างน้ำเกลือ แล้วก็ฉีดยาแบบเข้าเข้าจมูกเนี่ยต่อสู้กับกับตรงเนี้ยมาเกือบเกือบสิบปีแล้วกันเพราะว่าเปิ้ลทำงานมาสิบสามปีก็คือมีปัญหาอย่างเงี้ยมาตลอดจนจนจนแบบท้ออ่ะ
อ๋อ ครับ หลังจากที่เรารู้ว่าเรามีอาการเป็นความทุกข์ใจโดยส่วนตัวแล้วผมว่าไม่มีใครทุกข์เท่าเรานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พยายามค้นหาหลายๆวิธีแล้วมาเจอกับบิมได้ยังไง
บอกว่า ก็คือมีมีพี่ท่านหนึ่งอะค่ะที่ที่นับถือกันก็บอกว่าเอ้ยเปิ้ลเปิ้ลเป็นหวัดบ่อยๆอย่างเงี้ยเคยเคยเคยรู้จักตัวนี้ไหมที่มันเสริมภูมิคุ้มคุ้มกันน่ะบิมอะ Operation บิมรู้จักไหม
อ้าวเรารู้จักภูมิคุ้มกันก่อนเหรอ
อื มก็ก็หมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเขาเห็นว่าเปิ้ลน่ะเป็นเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้มันก็คือเกี่ยวกับเชื้อไวรัสหรือว่าไอ้พวกภูมิแพ้ต่างๆแล้วก็ต้องเสริมภูมิให้ให้เราแข็งแรงขึ้นถูกปะก็คืออันอันเนี้ยก็คือเปิ้ลบอกหรอมีด้วยเหรอพี่แล้วแล้วแล้ววันนั้นก็ก็มากับเขาไอคอกไอแค่ก็คุยคุยกันไปด้วยอาการไอเสียงเปิ้ลจะเป็นเป็ดเลยอะค่ะ
ก็ยังไม่รู้ อ๋อเป็นโรคภูมิแพ้ ครับการติดเชื้อ อ๋อนี่เข้าใจถูกต้อง ครับ
แล้วแล้วแล้วตัวเปิ้ลเองต้องลงเสียงด้วยอะ
อือหือ
ขายเสียงด้วยแล้วแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตกใจนะขายเสียงนี่ไม่ได้เรื่อง
มันเสียเงินนะ <laughs> เลือกตั้ง
เลือกตั้งนะฮะ ขายเสียงหมายถึงเป็นผู้บรรยายนะครับ
ภาคเสียงอะค่ะ
ครับ
ก็คือแบบว่าเอ้ยเราเราเราจะทนอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้
ครับ
ถูกไหมคะบอกเอ้ยพี่พี่เขาแนะนำมาเอาเอาเอาดิพี่ฟังฟังได้ปะ
อืมอืม
เขาก็ชวนมาฟังข้อมูลสุขภาพพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเปิ้ลสนใจไหมอะไรแบบว่าก็ก็ก็ดีนะพี่ก็ฟังฟัง
ครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงเท่าไหร่อะค่ะก็ตัดสินใจ บิมเลยเพราะว่าวันนั้นแกะเลยค่ะบิมเดี๋ยวนั้นเลยบิมโชว์
บิมเลย บิมโชว์
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันถ้าเกิดมันช่วยได้เปิ้ลเปิ้ลกินเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าของมันดีจริงใช่ไหมอ่าพิสูจน์เลยวันนั้น
ใช่เปิ้ลบอกว่า เอาตังค์ให้พี่เขาเลยเบิกเบิกของเลยแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเปิ้ลกินตอนนี้เลย
อ่า โอ
เขาบอ้กว่ากินกินแล้วเปิ้ลเปิ้ลจะหลับสบายมากเลยพี่พี่พี่เขาบอกไว้
ครับ
โปรโปรโมทไว้อย่างนี้เปิ้ลก็บอก
อืม
โอเคพี่เอาเอาก็คือให้เขาเบิกให้เลย
แล้วผลเป็นยังไงฮะ
ก็คือช่วงแรกเปิ้ลเปิ้ลรู้สึกว่าเอ้ยเราเราคงเป็นหนักมากอ่ะมันแอนตี้อ่ะ มันไอแบบว่าไอแห้งประมาณเจ็ดเจ็ดวันนะคะก็คือตอนตอนแรกจะถอดใจว่าอุ๊ยมันหนักกว่าเดิมที่เราเป็นอีกเนาะ
โอ้ โห
เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยแกไหวไหมเนี่ย
โอ้ บิมบิมวันละเท่าเท่าไหร่ตอนสัปดาห์แรกที่ว่า
เปิ้ลกินก่อนนอนเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบกินอะไรระหว่างมื้อ
ก่อนนอน
ก่อนนอนอย่างเดียวสองเม็ด
สองเม็ด
สองแคปซูลนะคะก็คือบิมบิมเฉพาะก่อนนอนเพราะว่าคิดคิดว่ามันจะทำให้เรานอนหลับสบาย
ครับ อืมอืม
คิดเอง
ครับ
ก็คือเลือกเลือกเลือกที่จะกินก่อนนอน
ครับ แต่ก็อาทิตย์สัปดาห์แรก
สู้สู้กับมันมากๆอะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยไอ เสมหะจากจากที่มันมีเนื้อค่ะมันกลายเป็นแห้งอะค่ะ
จนสักเมื่อไหร่ถึงรู้สึก
จนมามารู้สึกจริงๆแล้วกินกินบิมจนเพลินอะเพลินเพลินซะจนแบบว่าเฮ้ยมาเข้าเดือนที่สามแล้วเฮ้ยฉันไม่เป็นหวัดเลยว่ะ
เกิดการเปลี่ยนแปลง อ๋อ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมารู้ตัวทีหลังอะค่ะก็คือไม่รู้ตัว
อือฮะ คือทำจนเป็นนิสัยแล้ว
ใช่
เพิ่งมาสังเกตว่า
เพิ่งมาสังเกตยังบอกพ่อ
ฉันดีขึ้น
พ่อเปิ้ลไม่เป็นหวัดเลยอ่ะแปลกมากเลยอ่ะ
อ่า ฮะ เออ
ปกติต้องต้องไปหิ้วยามาแล้ว
ยังต้องเข้าห้องตัดเหมือนเดิม
เป็นถุงๆ ก็ก็หลังหลังหลังจากนั้นพอพอเรามีปัญหาสุขภาพเปิ้ลก็ค่อยๆเฟดออกมา
อ๋อ
ก็คือจะจะถอยหลังออกมาเป็นฟรีแลนซ์ก็คือรับรับเฉพาะเขียนสคริปต์แล้วก็ลงเสียงอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ไปขลุกอยู่อย่างนั้นละเพราะว่าคุณภาพชีวิตมันมันแย่
ก็คือเฟดมาก่อนหน้านี้แล้ว อ่าฮะ ครับ อาจารย์สามท่านเนี่ยช่วยมากระตุ้นเตือนพวกเราว่าเอ้ยคุณต้องรักษาสุขภาพ
ถูกต้องครับถูกต้องครับฮะ
ถูกไหมฮะเหมือนกับการบิมเข้าไปก็คือเป็นการเตือน
ครับทุกคนจะคิดตลอดเวลาว่าเอ้ฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลยฉันทำไมต้องไปหาอะไรมา
ครับ อืมอืม
ดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่เราจะต้องมีต้นทุนสูงอยู่
ครับ
ถึงเราถึงจะทำงานทำอาชีพได้ดีขึ้น
คือร่างกายมันก็เป็นทรัพย์ของเรา
ใช่
ต้องรักษามันเหมือนกันนะครับ อาจารย์พิเชษครับอยากจะเสริมเรื่องของ ภูมิแพ้เรื่องของไซนัสอะไรตรงนี้
ผมคิดว่าอาจารย์นำไพก็ได้คุมพอสมควรเอาประโยคสุดท้ายของอาจารย์นำไพแล้วกันเพราะว่าเวลาถ้าผมผมพูดมันอยู่ประมาณสิบนาทีเวลาจะไม่พอ
จะไม่พอ
อ๋อครับได้ครับ
เอ่อเคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมทานไปอาทิตย์แรกอาการมันถึงได้เยอะขึ้น
ใช่สงสัยค่ะ
นั่นสิครับ
ค่ะ ก็เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังปรับสภาพภูมิคุ้มกัน คือ เท่าที่ฟังอาการตั้งแต่แรกเนี่ยนั่นก็คือสภาพภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะคือภูมิคุ้มกันไวเกินไปตอบสนองเร็วเกินไปใช่ไหมฮะเจออะไรก็เป็นเจออะไรก็เป็นนะคะคือภูมิคุ้มกันไวเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อกิน บิมเข้าไปใช่ไหมฮะร่างกายพยายามปรับสภาพอยู่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นก็ได้ เหมือนคนปวดเข่าเนี่ยบางคนที่ภูมิคุ้มกันไวๆกินเข้าไปเนี่ยอาจจะปวดขึ้นมามากขึ้นก็ได้ แต่มันจะเป็นระยะเพียงชั่วครู่ สองสาม วันผ่านไปแล้วมันก็จะดีขึ้น
ครับ
เหมือนของคุณเปิ้ลนะคะ จนไม่รู้ตัวว่าหายเมื่อไหร่นะคะ
ครับอืมคือร่างกายก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเหมือนกัน
ก็ ใช่ค่ะคือการปรับภูมิคุ้มกันไม่ได้เกิดขึ้นแป๊บเดียวหรือในวันเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าคุณเปิ้ลหายแล้วจะกินต่อไหม อย่าลืมว่าทุกวันนี้เราเจอมลภาวะอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะเสียไป
ครับ อืม
งั้นถ้าเราป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมคะให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในสภาวะดีตลอดเวลา
อืม
ร่างกายก็สามารถปกป้องตัวเองได้
คือสร้างสมดุลให้แข็งแรงต่อไปนะ
ค่ะก็คือเปิ้ลตั้งใจจะบิมตลอดไปแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่บิมด้วยบิมกันทั้งบ้านเลยค่ะ
โอ้โห น่ารักจริงๆ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ